บ่าวเอ Channel พามาตอนกิ่งมะละกออีกแล้วครับ หลายคนสงสัยว่ากิ่งมะละกอมันตอนแล้วมันไปปลูกโตมีลูกจริงหรือนะถ้าย้อนกลับไปคลิปเก่าๆของบ่าวเอก็ ทำให้ดูแล้ว วิธีการตอนของบ่าวเอสามารถเอาไปปรับใช้ คือจะบอกว่าตอนสิบกิ่งก็ได้สิบกิ่ง ไม่เคยมีกิ่งไหนที่เสียหายหรือตายหรือเน่าเปื่อยตามที่หลายคอมเมนต์คอมเมนต์มาถามนะครับ วันนี้ดูไปพร้อมๆกันแล้วลองเอาไปทำตามดู ผมเชื่อว่า พี่น้องเพื่อนบ่าวเอจะได้กิ่งมะละกอกิ่งตอนเอาไปปลูกขยายพันธุ์แล้วก็ได้ตรงสายพันธุ์ไม่ต้องรอนะครับ กิ่งแค่นี้นะถ้าตอนแล้วออกราก ก็สามารถที่จะไปปลูกแล้วมีลูกให้กินได้เลย มารับชมพร้อมๆกันครับ นี่คืออุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ ตอนกิ่งมะละกอมี ไม่มากไม่ยากเลยครับนะขุยมะพร้าวกรอกถุงขุยมะพร้าวหลายคนบอกว่า เอ่อถ้าตอนแล้วไม่ต้องรดน้ำใช่ไหมไม่ต้องรดน้ำนะครับ เราเลือกขุยมะพร้าวที่ เราจุ่มน้ำ แล้วก็บีบนะครับ เอาพอหมาดๆนะพอหมาดๆคือไม่แฉะไม่เปียกจนเกินไปนะครับ แต่หน้านี้นะหน้านี้ ปลายตุลาแล้วนะครับอาจจะเข้าหน้าหนาวในไม่ช้า เราอาจจะให้ชุ่มหน่อยเปียกหน่อย นะครับ แต่เชื่อว่าในการตอนกิ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ไม่จำเป็นต้องรดน้ำครับ เพราะว่าในถุงนี้ไม่แห้ง แต่ถ้ากังวลเดี๋ยวบ่าวเอมีวิธีแก้ให้วันนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วมีอะไรอีกครับ มีดคมๆสักหนึ่งอันแล้วก็เชือกครับ แล้วก็จะเป็น แล้วก็จะเป็นแผ่นพลาสติกที่จะตัดจากขวดน้ำนะครับ อ่าเอามาทำอะไรใช้ยังไงนะ เดี๋ยวมาว่ากันครับ หลายคนมีเทคนิคต่างกันไป แต่บ่าวเอใช้แผ่นพลาสติกนะครับ ง่ายๆครับจากขวดน้ำอะไรก็ได้ครับ หรือถุงพลาสติกก็ได้แต่ถุงพลาสติกมันอ่อนนะ นะถุงพลาสติกมันอ่อนบ่าวเอก็เลยเลือกเอาที่ ขวดน้ำตัดจากขวดน้ำมานิดเดียวครับนะเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ เรามาเริ่มกันเลยนะการตอนกิ่งนะครับ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะครับ แล้วก็มีกิ่งแขนงออกมานะครับ ซึ่งพอดีเลยครับเป็นประโยชน์ต่อ การที่เราจะไปขยายพันธุ์เพิ่มนะโดยไม่ต้องรอเพาะเมล็ดไปปลูกนะครับ มาดูกันครับ ตอนนี้จะเลือกประมาณสัก ดูระยะนิดนึงครับไม่ชิดโคนเกินไปนะครับ เดี๋ยวให้โอกาสโคนเนี่ยเขาอาจจะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะแตกยอดขึ้นมาใหม่ให้เราตอนได้เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นขยับจากนี้มาแล้วก็ดูบริเวณที่เราจะห่อได้ง่ายๆนะครับ ผมเลือกตรงนี้เลย นะผมจะบากตรงนี้ไปครับ ปาดเข้าไปเฉียงๆนะ ปาดเฉียงขึ้นไปนะครับ เหมือนปากฉลามเลยครับ ทะแยงมุมขึ้นไปครับ นี่เลย พยายามกดอย่าให้เกิน นะประมาณครึ่งหนึ่งครับนะ ครึ่งหนึ่งของกิ่งครับ ถามว่าลึกกว่านั้นได้ไหมก็โอกาส ถ้าลึกเกินไปโอกาสที่เขาจะหักนะครับ ก็มีนะครับในในกรณีที่ลมพัดแรงนะครับบากไปแบบนี้ นะอ่ะลึกพอแล้วครับเนี่ยประมาณนี้นะครึ่งของกิ่งครับนะ ครึ่งของกิ่งเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะครับ อ่ะผมพอแล้ว พอแล้วก็ถอดมีดออกครับ เสร็จแล้ว พลาสติก ที่เราเตรียมไว้นะครับพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะ สอดเข้าไปใน รอยบากรอยแผลตรงนี้ตัวนี้คือตัวสกัดน้ำเลี้ยงไม่ให้ มะละกอประสานกันนะครับแผ่นพลาสติกสอดเข้าไปเพื่อป้องกันน้ำเลี้ยงของกิ่งแม่กับ ยอด เลี้ยงนะครับเลี้ยงได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าแผลประสานหรือเขาเลี้ยงกันได้เขาจะไม่มีรากเพราะฉะนั้นรากเขาก็จะออกขอบขอบขอบครับ ขอบขอบรอยแผลตรงนี้เองครับนี่คือเทคนิคหนึ่งนะ ใครถนัดทางอื่นไม่เป็นไรครับแต่บ่าวเอใช้พลาสติกแล้วได้ผล นะครับ สอดเข้าไปครับง่ายๆพลาสติกขวดน้ำมันมีความแข็งนะเราเราสามารถที่จะดันเข้าไปได้ง่ายครับดันเข้าไปให้สุดรอยแผลที่เราบากไว้ นี่ ดันเข้าไปให้สุดรอยแผลนะครับมันจะเกินออกมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับนี่ตอนนี้บ่าวเอดันพลาสติกเข้าไปแล้วครับ โอกาสของกิ่ง จะประสานกันไม่มีแล้วครับนะเนื่องจากมันติดพลาสติกที่รองไว้เดี๋ยวรากเขาก็จะออกมานะครับเสร็จแล้ว ขุยมะพร้าวที่ห่อพลาสติกไว้แบบนี้ครับผ่ากลางครับ นี่ทำเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ห่อไป ไม่ต้องสนใจว่าฝั่งที่ไม่ได้ปาดนะจะหุ้มไม่มิดนะครับพยายามดูให้รอยแผลที่เราบากเนี่ย หุ้มให้ให้ขุยมะพร้าวหุ้มให้มิดให้ขอบเพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะต้องออกมาหากินที่ขุยมะพร้าวตรงนี้นะครับหุ้มแบบนี้เลย แล้วก็ รัดเชือกให้แน่น คำว่าให้แน่นตรงนี้คือแน่นมากนะครับแน่นมากเพื่อที่จะ ไม่ทำให้เขาหมุนได้บิดได้นะครับ นะ เอ่อ เอาไว้ เซฟ ตอนที่ รากเขาออกมานะ ถ้ามันขยับได้เขาอาจจะบิดนะ ถุงขุยมะพร้าวบิดปุ๊บเนี่ยรากที่กำลังอ่อนอยู่เขาอาจจะขาดครับ จะมัดสองเปาะสามเปาะได้ครับแล้วแต่ขนาดของถุงนี่บ่าวเอขอมัด สักสามสามเปาะนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับไม่ขยับแน่นอนครับแบบนี้นะแน่นแล้ว นะทีนี้ อย่างที่บอกไปหน้านี้เป็นหน้าแล้ง นะตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยอาจจะไม่มีฝนแล้วนะครับ มีหลายคนถามว่า พลาสติกจะไม่ขาดก่อนเหรอ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับไม่มีขาดแน่นอนครับ ขาดอาจจะเป็นรูงดรูอะไรพวกนี้นะครับไม่มีผลต่อการออกรากของต้นไม้นะครับอันนี้ผมบ่าวเอใช้ พลาสติกใหม่นะครับพลาสติกใหม่ๆเลยคืออันนี้อยู่ได้น่าจะครึ่งเป็นปีครับเพราะว่าถุงเนี่ยมันย่อยสลายยากอยู่แล้วนะครับ เทคนิคปิดท้ายในการตอนกิ่งช่วงหน้าแล้งให้เรานำพลาสติก เมื่อหุ้มด้วยขุยมะพร้าวเสร็จแล้ว ให้เราใช้ พลาสติก นะครับพลาสติกทึบแสงไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นสีดำก็ได้นะครับห่อเข้าไปอีกทีหนึ่ง นี่คือวิธีการที่บ่าวเอสตอนต้นไม้ทุกชนิด นะครับแล้ว ใช้พลาสติก นะครับ ห่อไว้แบบนี้ เป็นการป้องกัน แสงนะครับ เผาไหม้ นะ แล้วก็อุณหภูมิสูงจัดที่ ที่รากของกิ่งไม้นะกิ่งมะละกอ นะครับห่อไว้แบบนี้ อันนี้เป็นการเสริมนะแต่แต่ช่วงหน้าฝนนะช่วงหน้าฝนบ่าวเอไม่เคยใช้เลยนะครับ ห่อไว้อีกชั้นหนึ่ง นี่ครับ นี่คือเสร็จกระบวนการตอนแต่ว่าต้องดูต้องดูช่วยนิดนึงนะครับสังเกตดูถ้าใบกิ่งเยอะเกินไปนะครับให้เราตัดทิ้งเลยครับไม่ต้องเสียดายนะ อย่าลืมว่าเราตอนนี้เราตัด บากไปนะครับน้ำเลี้ยงเขาก็จะมาเลี้ยงน้อยผมจะไม่เด็ดลูกออกนะผมผมจะเก็บไว้แบบนี้เลยครับ แต่ผมจะตัดใบช่วยนะครับใบที่ เหลือไว้แต่ยอดไม่กี่ใบพอครับนะอย่างน้อย ช่วยในเรื่องของลม นะถ้าลมพัดแรงยังไงก็เมื่อเขามีใบน้อยเนี่ยเขาจะไม่ต้านลมนะครับ นะตรงนี้เรียบร้อยครับ รอประมาณสัก จริงๆถ้ากิ่งเล็กแบบนี้แล้วกิ่งไม่แก่นะครับก็ประมาณสักสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวันนะครับแต่ถ้ากิ่งแก่เป็นลำต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับสี่สิบห้าถึงหกสิบวันนะขอให้มีรากโผล่ออกมาครับ นะไม่ว่ารากน้อยรากมากโอกาสรอดสูงมาก นะครับ นี่คือทั้งหมด ของวิธีการแล้วก็ตอบคำถามไปในคลิปด้วย ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ